เมืองทองคว้าสองแข้งเก๋าทีมชาติไทยชุดใหญ่เสริมแกร่ง แฟนเมืองทองเตรียมต้อนรับสองอดีตแข้งตัวเก๋ากลับรัง มีกระแสมาแรงอย่างมากว่าเมืองทองยูไนเต็ดกำลังจะได้สองแข้งตัวเก๋าทีมชาติไทยชุดใหญ่กลับเข้ามาเสริมแกร่งทีม เริ่มจากรายแรกคือทิสตองโด ฟูลแบ็คขวาจอมบุก ที่เพิ่งจะแยกทางกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดและห่างหายจากสนามตลอดช่วงเลกสอง ส่วนรายที่สองคือตังสารัตอยู่เย็นจากสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดกำลังจะถูกดึงตัวกลับเข้ามาเสริมแกร่งแดนกลางหลังจบฤดูกาลนี้ ศุภชัยโพสต์อนาคตประธาน หก เอส ห้องเครื่องทีมชาติไทยหลังจากนี้จะเอายังไง หลังมีกระแสข่าวลืออย่างหนักว่าการท่าเรือ เอฟ ซี ของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกำลังจะได้ตัวพีรดลฉ่ำรัศมีห้องเครื่องทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปเสริมแกร่งแดนกลางหลังจบฤดูกาลนี้ ซึ่งทางบิ๊กเนก็เอ่ยปากถามเจ้าตัวไปแล้วให้ตัดสินใจให้แน่วแน่ แต่ทว่าล่าสุดจะมีสถานการณ์เปลี่ยนแปลงหรือไม่ เมื่อศุภชัยใจเด็ดกองหน้าทีมชาติไทยได้พูดถึงสถานการณ์ของท่านประธาน หก เอส ซึ่งหมายถึงพีรดลฉ่ำรัศมี โดยระบุแคปชั่นว่าประธาน หก เอส จะไปไหนง่ายๆได้ยังไง กรีดแขนมาเป็นปราสาทสายฟ้าเลยนะ ยังมีท่าเต้นให้ท่านประธานดูอีกเยอะ ต้องมารอลุ้นกันว่าเมื่อศุภชัยใจเด็ดโพสต์แบบนี้พีรดลฉ่ำรัศมีจะย้ายไปการท่าเรือหรือไม่